วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการจัดตั้งศูนย์ประเมินสมรรถนะผู้เรียนอาชีวศึกษา ระดับจังหวัด ประจำจังหวัดนครราชสีมา และยังเป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานมาแล้ว สาม ครั้ง โดยผ่านการประเมินภายนอกรอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน
วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา มีการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ หลักสูตรปกติ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี ดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม เปิดทำการสอนสาขาวิชาช่างยนต์แผนกวิชาเครื่องกลคือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานทางด้านยานยนต์ในด้านต่างๆ ที่ตรงตามหลักสูตรและตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมยานยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน เน้นปฏิบัติการจริง ปฏิบัติงานในสถานที่จริง เน้นใช้เทคโนโลยีสอดคล้องกับสถานประกอบการ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ มุ่งเน้นจัดการศึกษาด้านวิชาชีพ โดยให้ผู้เรียนมีสมรรถนะอาชีพตามความต้องการของสถานประกอบการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งสร้างมาตรฐาน การศึกษาตามมาตรฐานสากล สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ฝึกให้นักเรียนนักศึกษา มีความเป็นเลิศทางวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ และมีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์ ปัจจุบันมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตหรือเครื่องจักรกล สมัยใหม่จะต้องมีความรู้จึงจะสามารถออกแบบสร้างและบำรุงรักษาเครื่องจักรกลสมัยใหม่ต่างๆได้ สาขาวิชาช่างเขียนแบบเครื่องกล เน้นการผลิตกำลังคนในด้านการเขียนแบบ การออกแบบเพื่อการสั่งงานด้านอุตสาหกรรมเครื่องกล เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความพร้อมทางด้านความรู้ความสามารถที่จะก้าวไปสู่ภาคอุตสาหกรรมอย่างมีคุณภาพ ตามที่ตลาดแรงงานต้องการ สาขาวิชาสถาปัตยกรรม มาตรฐานอาชีวศึกษา มาตรฐานสากล เพื่อให้ทันกับการจัดการที่ต้องการของตลาดแรงงาน สถานประกอบการได้อย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ และผลของการตอบรับของสังคม และสาขาวิชาช่างก่อสร้าง การเรียนการสอนเน้นนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการก่อสร้าง แผนกวิชาชีพพาณิชยกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสูง ปวส เปิดทำการสอนสาขาวิชาการบัญชี ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และการพัฒนาบ่มเพาะผู้เรียนในการเป็นผู้ประกอบการในอนาคต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยเข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนที่ตรงตามบริบทของแต่ละสาขางานอาชีพ ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ หลักสูตรทวิศึกษา เป็นการร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับโรงเรียนมัธยม ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนวิชาชีพแกนมัธยม นักเรียนจะได้เรียนวิชาสายอาชีพตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เปิดทำการสอนสาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต การจัดการเรียนการสอนของแผนกวิชาเทคนิคการผลิต เป้าหมายการเรียนรู้ มุ่งที่ผลสัมฤทธิ์ผู้เรียน ผู้เรียนทุกคนผ่านเกณฑ์ที่หลักสูตรกำหนด ผู้สอนใช้วิธีกระบวนการสอนที่มีบทบาทชี้นำในการเรียนรู้ของผู้เรียน สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาก่อสร้างได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการก่อสร้าง การควบคุมงานก่อสร้าง กฎหมายการก่อสร้าง ให้ทันต่อยุคสมัยตามมาตรฐานแรงงาน สาขาวิชาช่างโยธา สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ปัจจุบันมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตหรือเครื่องจักรกล จึงจะสามารถออกแบบสร้างและบำรุงรักษาเครื่องจักรกลสมัยใหม่ต่างๆได้ สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกทั่วไป การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมากับสถานประกอบการเพื่อผลิตช่างฝีมือผู้มีความชำนาญได้เรียนรู้การปฏิบัติงานโดยแท้จริงและมีเนื้อหาที่ทันต่อเทคโนโลยี ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการกว่า สี่สิบสาม แห่ง อาทิเช่น บริษัทอีซูซุตังปักจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สำนักงานใหญ่ บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาเป็นสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็ง โดยคณะผู้บริหารที่พร้อมพัฒนา และยกระดับคุณภาพการศึกษาสร้างผู้เรียนให้มีทักษะความสามารถ ทั้งด้านการคิด นวัตกรรมและเทคโนโลยี
นอกจากนี้ ได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรของบริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด สาขานครราชสีมา ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กับบริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด สาขานครราชสีมา เพื่อพัฒนาบุคลากรของบริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด สาขานครราชสีมา ที่มีคุณวุฒิต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอน การบริการจัดการตลอดความสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน และที่สำคัญยิ่ง จากชุมชนในพื้นที่ ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่จะเป็นฝ่ายสนับสนุน เพื่อให้วิทยาลัยจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพตามนโยบายจัดการศึกษาของชาติ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานเทคโนโลยี และนำมาซึ่งรางวัลเกียรติยศให้ทางวิทยาลัย ดังปรัชญาของวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาที่ว่า
ปรัชญาวิทยาลัย